สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิป Pick A Deck การเลือกกองไพ่นั่นเองนะ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบ แล้วนะคะ ในหัวข้อใครหนอเป็นคู่โซเมทที่จะจริงจังกับความรัก ครั้งนี้ผู้อ่านจะมีกองไพ่ทั้งหมด สาม กองนะคะ ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะ ปิดตาผ่อนคลายสบายๆนะคะ เปิดตาขึ้นมา กองไพ่กองไหน หรือสัญลักษณ์ดอกไม้ของกองไพ่กองไหน ที่ดึงดูดสายตาดึงดูดหัวใจคุณนะคะ ก็ขอให้เลือกกองไพ่กองนั้นนะ แสดงว่ามีพลังงานบวกอะไรบางอย่างที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะ เวลาของแต่ละกองไพ่เข้าไปดูได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ คำอธิบายใต้คลิปนะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เราก็เข้าไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อ ใครหนอเป็นคู่โซเมทจะจริงจังกับความรักนะ มาดูสัญญาณของคนคนนั้นกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คู่โซเมทของคุณนะ เป็นคู่ที่ผูกพันกันในระดับจิตวิญญาณนะคะ สัญญาณออกมาว้าวเลยนะ เป็นสัญญาณของเนื้อคู่ขึ้นมา เป็นสัญญาณเนื้อคู่คู่โซเมทนะคะ และที่สำคัญนะ ผู้อ่านเห็นว่าพลังงานบุญจะหนุนนำให้คุณทั้งคู่ได้พบเจอกันนะคะ มีสัญญาณของสิบถ้วยขึ้นมาเลย พลังงานบุญจะทำให้คุณทั้งคู่ได้มาเติมเต็มความรัก ได้มาเรียนรู้ได้มารู้จักกันนะคะ และมีการพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงสิบถ้วยเลยนะ มีสัญญาณการคิดริเริ่มเรื่องของการแต่งงานเข้ามาด้วยนะคะ สัญญาณสวยมากนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานคนคนนี้นะคะ คนคนนี้พลังงานบุญของเขาก็ดีงามมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานหรือว่าเข้าไปร่วมพิธีการอะไรที่เป็นงานบุญนะคะ จะหนุนนำให้เรื่องราวในชีวิตเขาประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะ ในชีวิตของเขานะ เขาเคยเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างมาก่อนที่อาจจะ work บ้างไม่ work บ้างในความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งนี้ทำให้เขาต้องมีการพักใจ อาจจะกังวลบ้างอะไรบ้างนะคะ มีพลังสัญญาณขึ้นมาว่าคนคนนี้เป็นคนที่จริงจังกับเรื่องราวของความรักนะคะ นั่นคือเขากำลังมองหาคู่ soulmate คู่แท้ของเขานั่นเองนะ โดยที่สิ่งที่เขาตั้งใจเลยนะ คือการที่คิดเรื่องราวของการแต่งงาน การมีชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ การสร้างอนาคตร่วมกัน สัญญาณสวยมากนะ ตัวเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะทำให้ทุกเรื่องราวทุกความสัมพันธ์ เรื่องราวของชีวิตอะไรต่างๆ ประสบความสำเร็จนะ มีสัญญาณเรื่องของอาชีพเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าได้ทำกิจการเป็นของตนเอง หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะคะ เช่นอาจจะทำธุรกิจหรือมีกิจการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Import Export หรือว่าการเดินทางนะคะ มีธุรกิจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าอะไรที่เป็นการลงทุนที่เป็นลักษณะของทางไกลก็ได้นะคะ ว้าวเลยนะ สัญญาณของเขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของธุรกิจกิจการของตนเองนะ สัญญาณสวยมากนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังสัญญาณระหว่างคุณกับเขานะ เป็นพลังสัญญาณของความรักใหม่ขึ้นมาเลยนะ เป็นการเริ่มต้นความรักใหม่ที่จะมีการพัฒนา เป็นขั้นตอนเป็นลำดับนะคะ เริ่มต้นอาจจะดูเหมือนแบบจีบๆนะคะ ดูเหมือนไม่จริงจังนะคะ แต่คนคนนี้นะ เมื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้ว เขาจะจริงจังมากๆนะคะ เขาจะมีหัวใจรักที่มั่นคง แล้วก็รอคอยคนที่ใช่นะ อาจจะเริ่มต้นแบบดูไม่จริงจังเนาะ จีบไปจีบมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอสุดท้ายเขาจะจริงจังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานบุญของคุณและเขาจะหนุนนำให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั่นเองนะ เป็นพลังสัญญาณอีกอย่างสวยมากๆนะคะ The World ขึ้น นี่คือสัญญาณของการเดินทางนะคะ การเดินทางจะทำให้คุณพบเจอเนื้อคู่คู่ครองของคุณนะคะ คู่โซเมทที่ผูกพันกันในระดับจิตวิญญาณนะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ สัญญาณของเขาขึ้นเป็น Traveler ก็คือผู้เดินทางนักเดินทางนั่นเอง ว้าวเลยนะคะ ตัวเขาเองอาจจะชอบเดินทางหรือว่าหน้าที่การงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับทางไกลที่สัมพันธ์กับพลังงานก่อนหน้านี้นะคะ จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ เหมือนเขาจะมีเซนส์หรืออะไรบางอย่างที่สามารถมองเห็นสถานการณ์นะคะ ว่าเขาจะทำอะไร เป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นแล้วก็มั่นคงนะคะ ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเหมือนเขาจะมองสถานการณ์ก่อน เขาจะมีการวางแผนนะคะ ระหว่างคุณกับเขาก็เหมือนกับว่าจะมีความผูกพันอะไรบางอย่างที่เขาจะพอเขารู้จักกันกับคุณเนี่ย เขาจะรู้เลยว่านี่คือคนที่ใช่นะคะ เพราะว่าพลังสัญญาณหรืออะไรบางอย่างเซนส์ในตัวเขาจะบอกตัวเขาเองนะคะ ว่าเขาได้เจอคุณแล้วอะไรเงี้ย ว้าวเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งหรือเปล่านะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ สัญญาณออกมาเลยว่า this could be the one ว้าว คนคนนี้คือคนที่ใช่ คุณได้พบเจอหรือได้รู้จักเขาแล้วนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าคุณได้พบเจอหรือได้รู้จักเขาแล้ว แล้วเขาจะเป็นคนที่นำความโรแมนติกเข้ามาในชีวิตคุณนะ ความหวานแหววนะคะ ความน่ารัก ความสดใสนะ อีกอย่างหนึ่งอยากให้ผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ รู้ว่า it is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยสำหรับคุณที่จะรักนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เหมือนจะมีพลังงานความรักที่จะพุ่งเข้ามาหาคุณ เป็นพลังของคู่โซเมตนะคะ ที่จักรวาลเทวดานางฟ้าอยากให้คุณเปิดรับความรักครั้งนี้เข้ามานะคะ สัญญาณระหว่างคุณกับเขานะ เป็นสัญญาณว่า อาจจะพบเจอกันโดยที่มีคนแนะนำให้รู้จักก็ได้นะคะ นี่คือสัญญาณที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สัญญาณที่สองนะคะ ในการพบเจอกันเนี่ยจะมีสื่อกลางและสื่อกลางนั้นอาจจะเป็นการสื่อสารทางไกลที่ผ่านโลกโซเชียลต่างๆด้วยก็ได้นะคะ เป็นพลังสัญญาณของสื่อกลางที่จะมีการ ทำให้คุณหรือแนะนำแนวทางให้คุณได้รู้จักกันอะไรประมาณนี้นะ พลังสวยมากๆเลยนะคะ ดังนั้นตัวคุณเองนะคะ ก็เป็นสัญญาณว่ามันปลอดภัยที่จะรักอยากให้คุณเปิดรับความรักหรือว่าทำอะไรใหม่ๆ เหมือนจะมีทิศทางอะไรบางอย่างที่จะนำคุณไปพบเจอกับเขา ในสัญญาณนี้เหมือนกับว่าคุณกับเขาอะได้พบเจอกันหรือได้รู้จักกันแล้วนะคะ แล้วคนคนนี้จะนำความหวานเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ ว้าวนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอพลังงานจาก Fairy Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งบ้างนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า Angel อยากขอมอบพลังของความ อบอุ่น ความสงบ ความสบายใจให้คุณนะคะ เป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะต้องปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามไทม์ไลน์นะ เวลาที่เหมาะสมจะนำคนที่ใช่มาให้คุณ ที่สำคัญนะคะ จะมีพลังงานบุญหนุนนำให้คุณได้รู้จักกัน ให้คุณได้พบเจอกับคู่โซเมทของคุณนะ สัญญาณบอกว่าจะมี จะมี nature sign หมายความว่าจะเป็นสัญญาณหรือเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยได้รับรู้ได้ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นะ และมันจะเกิดแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนเปิดรับอะไรที่สดใสเข้ามานะคะ เป็นพลังสัญญาณที่เทวดานางฟ้าจะมอบแรงบันดาลใจให้คุณนะคะ ในการที่คุณจะเปิดรับความรักครั้งนี้เข้ามา เพราะเมื่อคุณเปิดรับมันจะเกิดคลื่นสัญญาณของคู่โซเมทที่จะดึงดูดกันในระดับจิตวิญญาณนะ คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่นะคะ สัญญาณสวยมากๆ และคนคนนี้จะจริงจังกับความรักมากๆเลยนะ ผู้อ่านขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ ในหัวข้อ ใครหนอเป็นคู่โซเมทที่จะจริงจังกับความรักนะ มาดูสัญญาณกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สัญญาณระหว่างคุณกับเขาเป็นสัญญาณของคนที่จะเติมเต็มความรักสร้างเป็นสิบถ้วยเลยนะคะ นั่นคือเป็นสัญญาณที่คุณทั้งคู่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันนะคะ เพอร์เฟกต์ มากๆนะคะ มีสัญญาณของพ่อแม่ลูกนะคะ มีสัญญาณของความเพียบพร้อม ความสมบูรณ์ของชีวิตครอบครัว ความอบอุ่นอะไรอย่างนี้นะ ขึ้นมาว้าวมากนะ แล้วก็มีสัญญาณของความรักใหม่เกิดขึ้นด้วยนะคะ เป็นความรักที่จะมีการพัฒนาเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะ อีกสัญญาณหนึ่งนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ อาจจะมีวัยที่แตกต่างกันกับคุณก็ได้นะคะ เป็นสัญญาณเด่นขึ้นมานะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของเขาว่าเป็นยังไงบ้าง The Sun ขึ้นมาเลย กรี๊ดยาวๆมากๆนะคะ คนคนนี้เป็นบุคคลที่ <laughs> มีความสำเร็จในชีวิตนะคะ การงานการเงินดีมากนะ มีสัญญาณของสายพร้อมเพย์ด้วยนะคะ คือเป็นผู้ที่มีความสำเร็จเรื่องของการงานการเงินนะคะ เป็นคนที่มีความรักที่โรแมนติกมั่นคงมากๆนะ สัญญาณในชีวิตของเขาคือเมื่อเขามีความรักจะเกิดรูปแบบอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้าย movement นะคะ อาจจะเป็นการโยกย้ายถิ่นฐานนะ อาจจะขึ้นบ้านใหม่หรือว่าโยกย้ายปรับเปลี่ยนการงานหน้าที่การงานก็ได้นะคะ เป็นการขยายธุรกิจแล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้นไบรท์สวยงามมากขึ้นนะ ระหว่างคุณทั้งคู่เมื่อคุณได้รู้จักกันแล้วนะ มีสัญญาณว่า จะต้องมีการรอคอยเพื่อพบเจอกัน ในการรอคอยเพื่อพบเจอกันนี้นะคะ คุณต้องดึงพลังงานบวกของตัวคุณเองขึ้นมา สำหรับเขา เขาก็ต้องดึงพลังงานบวกของตัวเองขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะเหมือนกับว่าพลังงานบวกของคุณทั้งคู่จะดึงดูดเข้ามาหากัน เป็นพลังที่แข็งแรงนะคะ จะทำให้คุณสามารถมาเติมเต็มถ้วยความรักจนครบสิบถ้วยได้นะ คู่นี้จะเป็นคู่ที่ต้องมีการรอคอยการพบเจอนะคะ เพราะว่ามีสัญญาณของคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ที่น่าจะต้องมีการรอคอยจังหวะเวลาการพบเจอกันนะ ที่สำคัญนะคะ พลังของคุณและเขาจะเป็นพลังที่สนับสนุนกันในเรื่องของฐานะการงานการเงิน มีความร่ำรวย มีความมั่งคั่งเข้ามานะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วพยายามนั่งมองสัญญาณนี้อยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสัญญาณที่ออกมาบอกว่า ในช่วงก่อนที่คุณจะสามารถสร้างชีวิตคู่ร่วมกันเนี่ย ในช่วงจังหวะการรอคอยอ่ะ เหมือนพลังของคุณ พลังงานบวกที่เพิ่มขึ้นในชีวิตคุณทั้งคู่เนี่ย จะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาในช่วงการรอด้วยนะคะ เหมือนกับช่วงเวลาของการรอคอยนี้ คุณทั้งคู่จะมีการพัฒนาชีวิต พัฒนาตนเองนะคะ ในเรื่องทรัพย์สิน ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องการเงินดีมากๆ คือ พลังงานบวกเมื่อเพิ่มขึ้นก็จะดึงดูดเรื่องราวของความมั่นคงชีวิตเข้ามา และถึงจังหวะที่คุณได้เจอกัน มันจะเหมือนเป็นจังหวะที่เหมาะสมมากๆ ที่คุณจะสร้างชีวิตสร้างครอบครัวร่วมกันนั่นเองนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนคนนี้นะคะ ว่าเขามีลักษณะรูปแบบอย่างไรนะ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบอะไรที่ perfect นะคะ คือเหมือนการ move การปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตอะไรของเขาจะเป็นอะไรที่เขาจะทำแบบละเอียดมากๆ แล้วเขาจะทำแบบมีความรอบคอบมากๆเลยนะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบในชีวิตอย่างมีพลังอ่ะ คือเขาจะปรับด้วยพลังงานบวก มันจะนำไปสู่ทิศทางความสำเร็จนั่นเองนะคะ คนคนนี้มีการวางแผนแล้วก็โฟกัสชัดเจนมากๆนะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเป็นพลังงานของความร่ำรวย ความมั่งคั่งเข้ามาอีกแล้วนะคะ คนคนนี้พลังงานบวกของเขาจะสามารถดึงดูดทรัพย์สินเงินทองความมั่นคงเข้ามาในชีวิตได้อะ ว้าวเลยนะคะ แล้วคุณทั้งคู่จะสนับสนุนกันดีมากๆนะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองหรือเปล่านะ สัญญาณออกมาบอกว่า ตัวคุณเองนะคะ จะมีคนหลายๆคนเข้ามาในชีวิต และคุณต้องมีการเลือก คุณอาจจะเจอคนที่ work บ้างไม่ work บ้างนะคะ และคุณต้องผ่านการเรียนรู้ เมื่อคนคนนี้คนที่เป็นคู่ soulmate เข้ามาในชีวิตคุณ เมื่อคุณสบตาเขา คุณจะรู้สึกได้ถึงความรัก เนื่องจากมีสัญญาณ attraction นี่คือสัญญาณพลังดึงดูด ที่จะดึงดูดคุณทั้งคู่ให้เข้ามาเจอกันนะคะ เป็นพลังสัญญาณของฮันนีมูนความหวาน ชีวิตแต่งงานนะคะ เป็นชีวิตคู่ที่หวานมากๆ คือคนคนนี้เป็นคนที่จะนำความหวานเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Fairy Angel เพื่อมอบให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ สัญญาณออกมา เป็นสัญญาณที่เทวดานางฟ้าอยากจะมอบความเชื่อมั่นในหัวใจของคุณนะคะ อะไรบางอย่างในชีวิตคุณจะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ เหมือนมันเกินความคาดหวังเกินความคาดหมายอะไรอย่างนี้นะ และสิ่งนี้อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เรานี่แหละที่จะได้รับความรักที่ดีที่สุด แล้วความรักนั้นจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เหมือนเชื่อมั่นในสิ่งนั้นก่อนที่คุณจะได้พบเจอเรื่องราวนั้นจริงๆนะคะ ว้าวเลยนะ อีกสัญญาณหนึ่งเป็นสัญญาณของการอธิษฐานวอนขอนะคะ เทวดานางฟ้าบอกว่าสิ่งที่คุณสวดมนต์อธิษฐานวอนขอขอพรนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ เทวดานางฟ้าได้ยินคุณได้รับรู้นะคะ และ จะนำสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จะนำคู่โซเมทที่จะจริงจังกับความรักเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะ เป็นสัญญาณของการได้รับพรนะคะ ได้รับพรได้รับผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ว้าวมากๆนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ ในหัวข้อใครหนอเป็นคู่โซเมทที่จะจริงจังกับความรักนะ มาดูสัญญาณกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง พลังสัญญาณระหว่างคุณกับเขาเป็นพลังสัญญาณของคู่ชีวิตด้วยนะคะ สัญญาณว้าวมากเลยนะคะ เป็นคู่ที่จะ ฝ่าฟันทุกเรื่องราวไปด้วยกัน คือมีความลุยทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็จะจับมือกันก้าวข้ามทุกสถานการณ์ไปด้วยกันเลยนะคะ เป็นสัญญาณของคู่ชีวิตที่จะไม่ทิ้งกันว่างั้นเถอะ แล้วก็มีความรักที่มั่นคงมากๆนะคะ คนคนนี้ในชีวิตเขาน่าจะเคยเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรัก เรื่องราวอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นเงาในอดีตในชีวิตเขาเนี่ย เขาจะมีการตัดสินใจ move on จะมีข่าวดีหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเขา ที่เขาจะปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิต หรือว่าจะได้รับคำตอบอะไรที่ชัดเจน ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ สัญญาณออกมาบอกว่า ในชีวิตเขาจะมีคนหลายๆคนเข้ามาในชีวิตนะคะ และเขาต้องมีการเลือก ต้องมีการตัดสินใจนะ ทีนี้พลังของเขาเป็นพลังที่ออกมาบอกว่า ความเชื่อมั่นจะดึงดูดคู่แท้หรือว่าคู่ชีวิตเข้ามานะคะ สัญญาณระหว่างคุณกับเขาอีกอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณของคนทางไกลนะ อาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ มีจังหวะการรอคอยที่จะพบเจอกัน กว่าที่คุณกับเขาจะได้เจอกันเหมือนตัวเขาเองอะ เหมือนเขาต้องผ่านเรื่องราวของความรัก หรือว่าต้องมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นก่อนในชีวิตนะคะ เพื่อปรับเสียนว่างั้นเถอะนะ เพื่อทำให้เขาเรียนรู้อะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรัก ได้เรียนรู้ในเรื่องคุณค่าของความรัก เมื่อเขามองเห็นว่าความรักมีคุณค่าต่อชีวิตเขายังไงนะคะ เขาจะ move on เขาจะก้าวไปข้างหน้า หลังจากที่เขาเรียนรู้แล้วอ่ะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ มันจะมีสัญญาณการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยนะคะ เป็นสัญญาณการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรใหม่ๆในชีวิต เมื่อเขาเจอกันกับคุณนะคะ จะเกิดการคิดเรื่องราวของการแต่งงาน คิดที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันนะคะ ที่จะอยู่ด้วยกันมีแผนในอนาคตที่ชัดเจนนะ เป็นสัญญาณการเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยนะคะ สำหรับคนคนนี้นะคะ เหมือนประสบการณ์ในชีวิตเขาอะจะทำให้เขาเรียนรู้ว่าคุณค่าของความรักเป็นยังไง และเมื่อเขาเจอกันกับคุณเนี่ย เขาจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จและมั่นคงมากๆนะคะ เพราะว่ามีสัญญาณของคนที่เข้าใจลึกซึ้งเป็นชาแมนเลยนะ พลังสัญญาณของเขาเป็นคนที่ลึกซึ้งในเรื่องราวของความรัก อินกับเรื่องของความรักมากๆ เข้าใจแก่นแท้ของความรักว่างั้นเถอะว่าคู่รักความรักที่แท้จริงต้องการอะไรนะคะ ตัวเขาเองจะเป็นคนที่ทุ่มเทนะ ทุ่มเทแล้วก็เกิดพันธสัญญาใจอะไรบางอย่างในหัวใจของเขา ที่เขาจะต้องทำภารกิจนั้นให้สำเร็จ จะทำทุกอย่างเพื่อความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเขาจะจริงจังมากๆในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะ สัญญาณออกมาบอกว่าเขาจะ move on แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตไปสู่ทิศทางที่สวยงามมากขึ้นกับคุณนะ สวยมากๆนะคะ เป็นสัญญาณของการคิดเริ่มต้นชีวิตที่อบอุ่นมากๆเลยนะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามหรือเปล่านะคะ ว้าวเลยนะ ขึ้นมาคือสัญญาณ Calling in your soulmate ขึ้นมาเลย เกรดยาวๆ เป็นสัญญาณว่าขณะนี้คู่ soulmate ของคุณกำลังรอคอยที่จะมาพบเจอคุณอยู่นะคะ เทวดานางฟ้าอยากให้คุณมีการอธิษฐานวอนขอขอพรนะคะ คู่ชีวิตคู่ soulmate ของคุณกำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ และสิ่งที่คุณอธิษฐานวอนขอในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าเทวดานางฟ้าได้รับรู้และได้ยินคุณนะคะ และจะนำคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ อยากให้คุณมีทัศนคติทางบวกในเรื่องราวของชีวิตรักอยู่เสมอนะ ขอให้มีศรัทธานะคะ ในเรื่องราวของความรัก สิ่งนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าจะเชื่อมโยงพลังกับจักรวาลเทวดานางฟ้าเพื่อดึงดูดคู่โซเมทเข้ามาในชีวิตคุณนะ อีกอย่างหนึ่งสัญญาณออกมาบอกว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ จะติดกันมากๆนะคะ เมื่อคุณทั้งคู่ได้เจอกันนะ หรือได้พบคุยกันในความสัมพันธ์ เนื่องจากว่ามีสัญญาณของการสื่อสารทางไกลเข้ามาด้วยนะ อาจจะผ่านโลกโซเชียลนะคะ เมื่อคุณทั้งคู่ได้พบเจอกันพูดคุยกันแบบจะติดกันมากนะคะ <laughs> แองเจลบอกว่า จะหวานอะไรขนาดนั้นนะคะ ขอให้มีการพักผ่อนด้วยนะคะ บางทีอาจจะแชทตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ น่ารักมาก สัญญาณน่ารักมาก ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสัญญาณออกมาบอกว่าสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะ ตัวคุณเองกับเขาเนี่ย เหมือนมีสัญญาณของ คนเก่าหรือใครเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ อาจจะมีพลังสัญญาณของใครคนอื่นนะคะ ที่พยายามจะเข้ามารบกวนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่าถ้าคุณทั้งคู่เนี่ยมีพลังของความรัก มีพลังบวกที่เชื่อมโยงถึงกันมั่นคงมากๆเนี่ย พลังรบกวนอื่นๆก็จะหายไปนะคะ ก็จะคลี่คลายและหายไปนะ จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ย in love มากๆเลยนะคะ สัญญาณสวยมากนะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Fairy Angel นะคะ ว่าอยากจะมอบอะไรให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามหรือเปล่านะคะ สัญญาณพลังของ Fairy Angel ออกมาบอกว่า จะขอมอบพลังงานบวกให้คุณนะคะ ขอให้คุณมีความหวังมี hope แล้วก็มีความฝันอยู่เสมอในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ สิ่งนี้สำคัญมากๆ มันเหมือนกับว่าอยากให้เรามีทัศนคติเชิงบวก มีศรัทธาในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ เพราะสิ่งนี้จะเป็นพลังงานบวกที่สำคัญ ที่จะดึงดูดคนคนนั้นเข้ามา เทวดานางฟ้าขอมอบพลังแห่งความเชื่อมั่นให้คุณนะคะ เมื่อคุณเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นว่าความรักจะเกิดขึ้นกับคุณ คู่โซเมทของคุณจะเข้ามาในชีวิตคุณ สิ่งนี้เมื่อคุณเชื่อมั่น เมื่อคุณเชื่อในสิ่งที่คุณศรัทธานะคะ คู่โซเมท ความรักที่คุณปรารถนา จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ สัญญาณสวยมากนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ สวัสดีค่ะ